รู้เลยบางครั้งว่าจะนอนไหนจะกินอะไร
ไม่มีการวางแผนคือไปเรื่อย
ไม่มีครับไม่มีครับ
เราต้องรู้ว่าพิกัดว่าตรงไหนที่ใกล้ที่สุด
ใช่
ที่เราจะไปตรงไหนที่เราใกล้สุดเราอยู่พิกัดนั้นน่ะ
ใช่เพราะว่าเราเมื่อกับว่ามาที่เนี่ยครับ
เราก็ต้องดูเราก็ต้องดูแบบว่าดูว่าข้อมูล
สรุปแล้วเรามาคุยกันหรือมาดูพระอาทิตย์เนี่ยครับ
ก็หลายอย่างเลย
เขารู้จักต้นใหม่
ใช่ใช่
นี่ก็มาเจอลูกเจอหลานนะครับ เป็นยูทูบเบอร์นะครับ ช่องอะไรยูทูบเบอร์ช่องอะไรครับ
Yes I go ครับ
ฮะ
Yes I go ครับ
Yes I go
Yeah.
โอ้โห ชื่อก็แปลกเลยนะครับ ของป๋าชลาไรเดอร์นะ ชลาเป็นคนแก่นี่เองนะครับ
อ๋อชรา
ชรา
ไรเดอร์
ไรเดอร์
ชราไรเดอร์
ครับ ทั้งขี่ทั้ง chopper ทั้งออฟโรด
โอ้ผมรถชอบมาก
นะครับ อ่า
เลยครับป๋า
ฮะ
ผมชอบรถป๋ามากเลยอ่ะ
อันนั้นเนี่ยเป็นออฟโรดนะครับ ลุยลาวมาแล้วนะครับเนี่ย ลุยประเทศลาวนะครับ
ผมไปเวียงจันทร์วังเวียนมาแล้วครับ
ครับวังเวียงผมยังไม่ได้ไปผมไม่ไปนี่ครับทางช่องเม็กนะครับ เป็นลาวใต้นะครับ ทางนี้นะครับ ที่ไป
เราก็จะไป
แล้วก็มีรถหนังขายยาสมัยก่อนมินิบัสนะครับทำเป็นรถนอนเลย ผมเที่ยวกินไปเรื่อยๆนะครับ นอนอยู่ที่รถ
แล้วป๋าสายจักรยานด้วยหรือเปล่าครับทัวริงอะครับ
สายจักรยานไม่ได้เอานะครับ
น้องแม่น้องแม่
ปั่นจักรยานไม่ได้สู้ไม่ไหว
น้องแม่ก็ต้องน้า
นะครับ ตอนนี้เรามาคุยกันด้วยดูมาดูพระอาทิตย์ด้วยนะครับนี่คุ้มค่าเลยนะครับ มารู้จักลูกๆหลานๆนะครับ
อ๋อเหรอ
นี่
ไปดีกว่าเราก็เลยนอนเร็วตั้งแต่3 ทุ่มเพราะว่าเราเที่ยวหลายจังหวัดแล้วครับ ตั้งแต่ใต้เราไม่ได้ขับมาทีเดียวที่ทางที่นี้
เราไปเที่ยวเรื่อยๆ คือเราไม่มีเป้าหมาย
ใช่เราต้องการความตื่นเต้นอย่างนั้นนะครับ
อ๋อ
และจริงๆอุดรก็คือหนึ่งในแผนการแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีเวลาไปหรือเปล่า
อุดรก็ไม่ไกล
อุดรก็ส่วนมากเป็นอารยธรรมของดินแดนของศาสนานะครับ เป็นเกจิอาจารย์ดัง ๆ นะครับ อย่างหลวงปู่บัวอย่างนี้นะครับ หรือหลวงปู่เครื่องอย่างนี้ครับ ลองไปติดตามดูนะครับ แล้วก็สถานที่แบบธรรมชาตินะก็คือพระบาทบัวบก พระบาทบัวบานอย่างนี้นะครับ
บก
บัวบกบัวบาน
ชื่อเขา
เป็นชื่อภูเขานะครับ เป็นลักษณะ
แถวโน้นจะมีภูเขา
เขาเรียกว่าเป็นตำนานเล่าขานนะครับมานะครับก็มีสถานที่สวยๆอยู่นะครับ เยอะแยะมากมายแล้วก็หินหอยเป็นหินอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพู
หอยเป็นหิน
ครับหอยเป็นหินนะครับส่วน
ก็เหมือนว่าสมัยก่อนเหมือนว่ามันอยู่ใต้
อยู่ใต้ทะเลนะครับ อยู่ใต้ทะเล
เราจะหมุน
นะครับนั่นแหละ
เองอย่างเงี้ย
ก็มีหลาย ๆ ที่นะครับ ถ้าจะไปแล้วก็เลาะนี่ไปเลย ไปก่อนจะถึงอุดรก็ไปหนองคาย ไปดูหินพญานาคนั่นแหละ
ถ้าเรียบเรียบอันนี้ไปเรียบริมโขงไปก็จะไปเส้นแล้วก็อุบล
ป๋าไปมาหมดแล้วนะครับ แล้วก็ไปเที่ยวสกายวอล์กจังหวัดเลยเชียงคานไปมาหรือยัง
สกายว่าไม่ผมไปแล้ว
ไปมาแล้วเนาะ
ใช่ที่ปีนัง
โอ้อันนี้จังหวัดเลยครับ จังหวัดเลย <laughs> มันมีหลายที่ มีหลายที่
ดู
ได้ได้
เชียงคาน
เชียงคาน
เชียงคานใหญ่ที่สุด
หมายถึงอะไรครับ
สกายวอล์กเลย